สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ ช่วงนี้ก็ส พาโชคกับพาพี่น้อง มาที่ ต้นมะพร้าวให้โชคครับ ที่หน้าพ่อหน่อยครับ จะพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามื้อนี้มีความเคลื่อนไหวอย่างไรครับ ถามพ่อหน่อยเบิ่งว่า มื้อนี้มีผู้คนมาบ่จังซี่นะครับ ว่าเพิ่นเห็นตัวเลขตัวเบอร์ตัวใดครับก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ตามส พาโชคมากครับพี่น้องเดี๋ยวส พาโชคสิพาไปคุยกับพ่อหน่อยเบิ่งครับแล้วไปเบิ่งต้นมะพร้าวครับ ว่ามีตัวเลขบ่ครับมื้อนี้ครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมตอนนี้ส พาโชคกับพาพี่น้องมาที่ต้น มะพร้าวให้โชคครับต้นมะพร้าวให้โชคครับ นี่แหละครับมีพญานาค หกเสียนเจ็ดเสียนเข้ามาแล้วครับตอนนี้ กับเมื่อวานนี้ก็มีพี่น้องเพิ่นมาหลากหลายอยู่ว่าท่านถามพอหน่อยว่าเพิ่นก็มาเห็นเลข หาแปดแปดหาว่าท่านเมื่อวานนี่ครับกับพ่อหูว่าอยู่หม่องใดเดี๋ยวส พาโชคสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่า เลขหาแปดแปดหามันอยู่หม่องใดน้อเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขหาแปดว่าซั่น พระเจ้าเห็นว่าชัดเจนว่าซั่น แต่ว่าแน่ๆส พาโชคก็เห็นเลขหาล่ะครับ โอ้เห็นหาแปดคือเพิ่นว่าล่ะครับหม่องที่ มีแป้งน้อยๆล่ะครับท่านผู้ชม ที่มีแป้งน้อยๆล่ะครับนะครับก็สิชัดเจนนี่ครับเลขแปดเนี่ย แล้วก็เลขหาครับ เออมาเนี่ยว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยครับพี่น้องครับ อาเบิ่งหม่องเสียนพญานาคนี่ครับมี มาเมื่อนั้น มาตอนนั้นเห็น โอ้ตัวนี้หม่องเสียนพญานาคน่าสิเป็นแปดสามพี่น้องครับโอ้แปดสองครับ โมสองกับสามเนี่ยละสามอย่างครับพี่น้องครับเบิ่งเขาครับ เยี่ยหมงเสียนพญานาคนี่ครับเปลี่ยนไปสู่มือ เอ้าโอ้โหว่าไก่มือมาสิเปลี่ยนไปซ้ำไหนเนาะพี่น้องเนาะ แต่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นว่าเมื่อวานนี่เพิ่นได้แปดหาว่าสั่นอยู่นี่ครับ แปดหาหาแปดเนี่ยแหละครับเพิ่นว่า เห็นชัดๆอันแม่นว่าพ่อหน่อยเพิ่นว่าเพิ่นเห็นอัน หาแปดอยู่หม่องไหนพ่อ
เห็นอยู่ไสล่ะเมื่อวานนี่ก็ว่ามัน เห็นอยู่นี่มือนี่มันสิปรากฏอยู่นี่นะนี่ว่ามันสองตัวนี้มันแม่นบ่นี่
โอ้นี่มาครับ
สองเออหันละสอง
เบิ่งอยู่ไกลๆมันเห็น
สองเลี้ยวไปนี่ก็เห็น
เออ พ่อเบิ่งเบิ่งในนี่ด้วยหน่อยเบิ่งในกล่องนี่ครับ
สองก็คักเลยเนาะ
สองบ่
สอง
โอ้แม่นี่เลียสองครับ
ตัวท้ายยังจะเป็นยังไง
แต่ว่าสองชัดอยู่
สองหนึ่งสั่นตัวสั่น
เป็น ตั้งหัวเลขสองกันมานี่คือเลขหานี่เป็นเงิน
อืม
อืม เออพอหน่อยแล้วว่าคือเลขหาแม่นผมเล่าอยู่ดีตัวละ
เลข
จากสองก็ได้
เห็นปรากฏขึ้นมามือนี่
ผมจะเห็นมือนี่บอกคุณพ่อ มองนี่ นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับกันสองชัดครับบัดนี้ เทิงสองแปดที่เป็นหาคือพอหน่อยแล้วว่านะครับนั่น
เห็นสองตัวเดียวครับอยู่ข้างหน้า
อ๋ออาจารย์สามารถก็เห็นอีกแล้วครับเห็นสองตัวเดียวว่างั้น
ครับเป็นสองตัวเดียว
แต่ตอนนี้ส พาโชคเห็นชัดแล้วครับสองครับ
อ้าว แต่ดูในกล้องนี้เห็นเป็นเลขทั้งเลขสองเลขห้าครับ
โอ้สองนี่ชัดเจนเลยครับตอนนี้ครับชัดเจนมากครับ
เป็นตัวเดียวกัน นี่ครับตัวใหญ่เลยนี่
ครับสองตัวใหญ่แล้วครับห้าอยู่บนเห็นไหมอาจารย์สามารถ
อ่าเป็นครับสองห้าครับเนี่ย
ครับห้าอยู่บนเลยนั่น
ซ้อนกันเลย
อืมเห็นพอหน่อยเพิ่นว่าหัวแต่เห็นมือนี่ว่าสันละว่า คือมือว่าเห็นนี่ตัวนี้ครับพี่น้องครับ
ก็เศร้าคนละ
เห็นปรากฏมาแต่เช้าเลยมั้งพ่อ
เป็นมันแจงยังเป็นห้างอยู่
โอ้ครับเนี่ยครับพี่น้องเห็นมาแต่เช้าสู้มือว่าเห็นพอหน่อยละว่าเลขตัวนี้
ก็เป็นหูมีความมากที่มันกู้ขึ้นสูงขึ้น
เออชัดขึ้นเรื่อยเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวไปพูดมันพูด
แม่นนี่เรียนนั่น
เห็นเป็นสอง
หากระร้อยชัดเลยครับพี่น้องหากระร้อยชัดขึ้นแล้ว สองกับหา
สองกับห้าครับ
อืมนั่นนั่น
สองกับห้า
อ่านั่นนั่น เห็นชัดเจนเลยสองกับห้านั่น อืม มือนี่ชัดเจนอาจารย์สามารถชัดเจนเลยครับ แน่นอนแน่นอน
ความฝันความฝันบ่มีหยังฝันเพิ่มเติมบ่พ่อ
ทำเรื่องขึ้น
โอ้นั่นเห็นบ่
อ่า
เดี๋ยวเด้อฉันเด้อผมอันนี้คือแบบผมพอเด้อ
แน่นอนแน่นอนครับมือนี้
ก็เรียกเสียใจฟังมัดฝันว่างไหนผู้ใดตีได้ก็ตีเอา
ครับผม ตอนนี้มันไกลแล้วเนาะพ่อเนาะ
บ่รู้จักหรอก
ครับอาจารย์สามารถก็เห็นเป็นสองห้าครับท่านผู้ชม
ครับมันบ่บ่มีผู้ใดหูจักดอกครับนี่แหละพ่อหน่อยเราว่าเราก็ฝันแล้วล่ะครับพี่น้องแต่ว่า
อาจารย์สามารถเห็นสองห้าครับ
ตัวใดตัวใดผู้ใดมีโชคให้ตีเอาครับ
อ่าพ่อน้อยนะครับซึ่งก็คือต้นบัก
เพราะว่ามือนี้มันก็คงสุดท้ายแล้วเนาะครับมือนี้
มันนี้เขากับมา
วันที่ยี่สิบเก้าแล้วครับมื้ออื่นก็สามสิบ
พ่อน้อยเพราะว่าเรา ก็มีตัวเลข ขึ้นอยู่ต้นบัก
เห็นอยู่
ตอนนี้มีเลขพุทธละหลังจากที่
เสียนพญานาคนี่เป็นสองห้าครับท่านผู้ชม
พ่อหน่อยว่าหลังจากที่
เก้า พี่น้อง
ขึ้นเพิ่นว่าขึ้นนี่แหละครับ
มกราคมสอง
เครื่องบูชาเครื่องสักการะนี่แหละครับ
ไรก็ตามบุญพระโชคมากครับพ่อพี่น้อง
เพิ่นมาขึ้นเครื่องสักการะบูชาก็เลยมีตัวเลขพุทธขึ้นอีกใหม่ๆเนี่ยครับสองห้ากับห้าสองนี่แหละ
ว่าพ่อน้อยเราสิมีแนวทางอย่างบ่เพิ่นฝันว่าจังไดบ่ ตั้งแต่ เขียนพญานาค
สองห้าห้าสองนี่แหละครับ
ยกขึ้นที่หน้าเราเนี่ยเราฝันว่าจังไดแบบใดนะครับแล้วมาตามรุ่นกันไปพร้อมๆกันครับตั้งบุญตั้งบุญพระโชคครับพ่อพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซีครับ
ตอนนี้พอหน่อยเราก็ฝันแล้วครับกับพี่น้องก็ล่องเขามาฟัง
ทีนี้ก็ไปฟัง
สวัสดีครับพ่อครับ
เบิ่งครับ
คุณพ่อน้อยครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับ
ทีนี้ก็ฟัง
มาอยู่พ่อปานนั่นนี่บัดนี้มารบกวนเนี่ยอยู่พ่อปานนั่น
<laughs> มาเรื่อยล่ะคุณแม่มาประจำวัน
แม่เอ้ย จักสิว่าจังไดนั่นอยากได้ตัวรับตัวดีมาโปรดมาขาย
อืม
ฟังเด้อสิแก้ความฝันอยู่ฟัง
ครับ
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 เอาเชิญเลยครับ คุณพ่อครับ
ทุกช่องทุกนั่นแหละผู้ใดสิว่าก็เตียว
ครับ
ครับผม
ครับ
ตีปัญหาได้ก็ได้ <laughs> เพราะว่ามันเป็นฝันเด้อ
ครับแต่โชควาสนาเนาะพ่อเนาะ
ผู้ใดตีบ้างเลย
ครับ
ครับผมล่องวางรู้ป่ะเมื่อคืนนี่มันมาฝัน
ขึ้นนี่แหละฝันว่าไปอยู่โน่นหนองแหวน้องตั้งแต่เก่าแต่โบราณที่กดบ้านแต่ยี่กว่าอยู่บ้านน้าไส้พี่เนาะ
โอ้ครับครับ
แต่บ้านน้าไส้กันเว่าพื้นหนองแหวหนองมาเจ้าจงจักเบิดหวยมันห้องมัน
อืม ครับผม
นั่นน้ำระท่วมมาบัดนี้ยังแต่โน่นนั่นต้องก้อมอยู่โน่นหนองแหวก็โน่นหนองแหว
อืม
ครับ
อืม
วันนี้เราไอ้เราตายเราดิไอ้ข่อยเรามาสองคืนแล้วเรามาเกี่ยวอยู่
อายุเราเท่าไหร่คุณพ่อที่เราเสีย
หกสี่
อายุเราหกสี่ตอนเราโอ้อายุเราหกสี่ครับพี่น้อง
หกสี่ครับ อายุหกหกสิบสี่ครับท่านผู้ชม
เราเราตายตอนนั้นเราเราอายุหกสิบสี่ปีบ่
หกสิบสี่ปี
โอ้
แต่เรามาหาสองคืนนะเต้คุณพ่อ
สองคืนเราจะเห็นเราอยู่
อ๋อมาสองคืนนะครับ
เมื่อ คืนนี่เราฝันว่าเราจี้จี้เหี้ยมากับหลานบัดนี้
ครับผม
ผู้ผู้เราตายแล้วให้หลานผู้พายเหี้ย
ครับ
หลานซื้อแสงเด้อบัดนี้ผู้หลาน
ครับ
หลานซื้อแสง
หลานซื้อแสงผู้ตายซื้อสิงแต่ว่าจี้เหี้ยอยู่คนละหัว
โอ
โอ้
้
หมอแสงนี่เป็นผู้พายผู้หลานนี่
ครับ
สอสอแรกนี่เป็นผู้พ่าย
อืมสอแรกเป็นผู้ไฟ
สิง
สอสองเป็นผู้นั่งละนั่งหัวอีกหัวเรือทั้งหนึ่ง
สิงนี่ ว่าสอนที่แรกนั่นแหละสอตายแล้วนั่งอยู่หัว
โอ้สอทั้งสอผู้ตายนี่อายุหกสิบสี่นี่นั่งอยู่หัว
อืม
นั่งหัวเนี่ย
ครับ
ครับ
ผู้หลานนี่เป็นผู้พ่ายนะ
อืม
ผู้หลานหลานนี่ก็สอคือกัน
ผู้หลานยังมีชีวิตอยู่เนาะพ่อ
ยังอยู่ยังอยู่หลานผมนี่ละ
อืมไหน
สอแสงมันมาผู้ที่สอง
สอแสง
ครับผมนั่งนั่งเป็นผู้พ่ายเนาะ
เพราะได้ หลานเนี่ยอายุจักปีแล้วคุณพ่อหลาน
ผู้พ่าย
ห่วยหอดหาสิบไปหรือบ่หอดอยู่บ่ก็บ่รู้คือกันเด้อนี่บ่ได้ถามอายุ
ครับผมแต่แต่
ครับ
อืม
ว่าจำได้ตั้งแต่อายุพ่อที่เราเสียไปนี่มันบ่
เออเสีย
หกสิบสี่ปี
อายุหกสิบสี่ปี
หกสิบสี่ปี
ศูนย์หกสี่บ่คือพ่อคือจังได
ก็บ่รู้จักแล้ว
เนาะ
นี่ผมก็ยืนอยู่โน่นนั่นล่ะโน่นมังน้ำท่วมอ้อมอยู่หั่นแต่ว่าโน่นนั่นมันเป็นโน่นหนองแหวแต่จริงที่เป็นทุ่งนาอยู่หั่นเพิ่นว่า
อืมเอ้าน้องแหวน้องแหวนี่ก็เป็นหาทนตัวแหวเนาะ
จักแล้วบ่ได้ไปยืนอยู่ยืนอยู่เป็นโน่นอยู่บนเดียวหัวหนองแหว
ครับ
ครับ
มันนี่น้ำมันท่วมมาผู้อ้ายผู้ตายนี่กับหลานเลยขี่เหี้ยมา
อืม
ขี่เหี้ยมาเราบ่ให้ขี่ไปน้ำที่บัดนี้
อืม
อืม
น้ำมันท่วมว่ามันไปจังได๋นั่นแต่กี้ก็เคยย่างเที่ยวมาหน้านี่ก็ลุยน้ำไปอยู่ไปน้ำคลองเก่านี่เหรอจังได๋
ครับผม
ไปฮอด ห้วยมองได้มันโน่นตะกี้บ้านนาไส้มันเฮงนั่นเนาะบ่มีห้องน้ำห้องส้วมจังซี่นะ
โอ
ครับ
้
เหม็นขี้ไปกุบเจ็บแล้วบนไดน้ำมันท่วมร้อนมีแต่กองขี้
เนาะ
ว่าผมคิดว่าน่าเกลียดเนาะ
ครับครับ
อืมว่าเป็นหยังครับ อันนี้เป็นความฝันเนาะ
ไปวันห้วยตะเก้าตะกี้มันจะมีห้วยน้อยๆตรงเป็นห้องลัดก็มาเลาะตีนบ้านนาไส้บนก้างก็ไปเลาะวัดอัน ยังว่าสีบุญ สีบุญเลี้ยงเนี่ย
ครับ
ห้องนี่แหละมันกันมา มันไปขันอยู่นี่ ไปแต่ย่างมาห้องนี้ มันผู้หลานผู้พายเฮียนี่ก็เอาไว้ ผู้นั้นไปส่งลงแล้วมันจะกลับมาเอา โอ้ยกูไปหัวดอกท่านใกล้หัวเฮียนนี่มาตะกี้ว่ากูมานำท่าน
ครับ
เครียดบ่ไงมันก็ได้ วันนี้ มียิ่งเลี้ยงน้อยสองคน ใส่ชุดนักเรียน กันย่างมา เว้ากันเนาะแม่แม่มา นี่มาอย่างน้ามันหลายเรื่องน้อยอย่างนั้น ผมก็ย่างมาหัวนี้ไปฆ่ากันอยู่นี่แม่ เขาก็ว่นขวมมาดิ
ครับ
สองคนก็มาอยู่นี่ผมก็มาหัวนี้
อืม
เขาก็กลับขึ้นนี่บัดนี้
อ้าว
โอ้
ห่วยมันสิบ่กลับบ่เนาะบัดนี้มันสิกลับอยู่ไสเนาะบัด
ไอ้เห็น หลานใต้เห็นผู้พายเงี้ยนก็เนี่ยมึงก็อยู่ไกลเห็นทำไมพายเงี้ยขึ้นวับวับวับเลย เปิดไม้พายเงี้ย
อืม
โอ้หลานอันเป็นยิ่งสองคนสองคนนี่แต่ว่า
มียิ่งจักมาได้ใส่มันก็จะบอกมาได้ทั้งในบ้านแต่ว่ามันพากันอยู่ห่วยเสียงเขาบอกกันมาแต่ว่าบ่ว่าเลขดิเขาแม่มันแม่มากก็ว่าได้ยิน
ครับ
ไปฮอดห่วยนี่ก็ไปอยู่นี่กัน
โอ้ไปจดกันอยู่หันติเขาเขาก็บ่ขามมันบ่คุณพ่อ
ไปจดกันอยู่หั่น เขาก็บ่ข้ามผมก็บ่ข้ามไปคันกันเจ้าเจาะอยู่นี่แหม
โอ้พ่อก็บ่ขามคือกัน
อืม
พ่อก็กลับหลังคือกันมันบ่ครับ
จักมันกลับบ่กลับแล้วก็หูเมียนนะ
โอ้หูเมียพอดี
ก็เลยนั่น
อืม
ครับ
ใครอยู่บ่ได้กด บ่ได้กดโทรศัพท์มันก็จักสิเวลาตัวใด
ครับ
อืม
สุดท้าย
คุณพ่อโทษอายุเท่าไหร่เนาะครับปีนี้
เจ็ดสิบสามแล้ว
เจ็ดสิบสาม
ที่พ่อเจ็ดสิบสามปีเนาะพ่อน้อย เจ็ดสิบสามปีบ้านเลขที่เท่าไหร่เนาะพ่อ
สอง
บ้านเลขที่สอง
บ้านเลขที่สองหมู่หมู่เด้
ลูกแปด
หมู่แปดเอ้าเลขที่ที่สองหมู่แปดกับสองแปดแหละพ่อเอ้ยบัดนี้
อ้าว บ้านเลขที่สองหมู่แปด
นี่ เข้ากันตัวกับเลขคณะให้
อืม
โอ
อืม้ เอาเลขพระนะให้
คนคน มันให้คือว่าสองแปดนี่
โอ้
จังว่าเด้อบัดนี้พ่อเอ้ย
บ่ฮู้คือกันพ่อบ่ได้บ่ได้ตัวเลขไม่ไปเมื่อนั้นไปพระนะให้
รู้จักครับ
เล็กแล้ว
พวกผมพวกผมหนีมาก่อนเพิ่นครับ
คนมันสองแปด
บ้านนี้คันคันบ้านเลขที่สองมันบ่พอ
สอง
หมู่แปดพอ
หนึ่งแปด
บ้านนี้ตรงกับหยังบัดนี้คือว่าตรงกับง่วงง่วงไอ้ที่เป็นอันนี้ออกมาที่เป็นหัวพญานาคออกมาตรงตรงเป็นเลขสองอยู่หันเห็นเลขสองอยู่หันบ่พอ
เห็นสองอยู่หันเมื่อนี้เห็นสอง
นี่
บ่
แต่เวลามันเป็นหาตัวหนึ่งบัดนี้อยู่หัน้
โอ
นี่เจ้าตัวเบิ่งเนาะสิว่า
แต่ แต่หมองหนึงมันเห็นเห็นเลขแปดอยู่อืมหมองหนึงหัน
ครับ
เอ่อคุณพ่อก็ว่าเห็นเป็นห้าแปดเมื่อกี้นี่
อืม
บ่ได้ว่าหาแปด
หายังพอ
เห็นแต่สองก็ยังว่าพูด
เราเห็น
โอ้
อ๋อ
สอง
เห็นแต่
เห็นแต่สอง
อืม
สองที่พอเราเห็นแต่สอง
คือเราเว้าวางซี่ผู้เพิ่นมาเขาเจ้าจะได้เห็นหาแปดนะความหมาย
อ๋อครับครับคนอื่นเห็น
แต่หลายมือแล้วล่ะบ่มือนี้
อืม เออ
โอ้สัง
เขาเจ้ามาเบิ่งน่ะ
อืมคนอื่นเห็นบ่มันเราเห็นดิ
ครับ
แต่แต่เมื่อนี้เห็นเลขสองชัดเจนเนาะพอเนาะ
อืมแต่มือนี้เลขสองชัดเจนก็เห็นผมก็เห็นอยู่
เลขสอง ผมก็เห็นมือนี่วันถอเลขสองอยู่อยู่หันเนาะ
มันก็เห็นแล้วลอยๆขึ้นแต่เมื่อเช้าเห็นพอล่างๆนี่บางเดี๋ยวนี่มันใหญ่ขึ้น
อืม แบบนี้ใหญ่ขึ้น
มือนี่ชัดเจนเลยดินี่
คำมาคือเป็นหูผู้ที่ใหญ่ยังเดียวบ่เห็น
ครับ
<laughs>
มัน
ดูมันเป็นนูนๆขึ้นครับอืม
โอ้ บรรปูศรีสุดโธเพิ่นสิให้โชคให้ลาภอีหลีบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ห่วยบ่แน่แล้วเนาะเขาพอเราพออยู่นี่เนาะ
บ่ให้ บ่แม่นบอกเลขนี่นี่ตามเห็นอยู่กกข้าวเนาะ
แม่นเฮาเฮาเห็นเฮาเห็นตามอันนี้เฮาบ่ได้ว่า
ครับ
ผู้ใดมาเบิ่งเขาก็เห็นตัวอื่นตัวหยังไปมันก็หลายตัวเนาะบ่
ครับ
ครับ
แม่นเห็น
ผม
คือกันเนาะ
มันก็ต่างคนต่างเห็นเนาะพ่อเนาะมานี่ก็ได้
ต่างคนต่างเห็น
อ่าสนใจแต่ว่าบ่ขวมน้ำ ผู้หญิงมากกับบ่ขวมน้ำเรากับบ่ขวมน้ำคือกันบ่ขวมห้วย
อืม
มัน
ไปเจอกันอยู่หั่น
ห้วยอยู่กลางนี่ไหมมันสิมีหาอยู่กลางบ่วะ
ห้วยเป็นห้วยเป็นห้องเป็นห้วยบ่
ห้องก็หาห้วยก็หา
ห้วยห้าห้วยหก
เออ
คือเก่าตัวเนาะกัน
อืม
หวยห้าหวยหก
สิเป็น
ห้วยห้า
น้ำหอ
ครับตีเป็นห้า
ห้วยหก
คือกันเนาะ
ก็ได้ครับ
อืมน้ำหอมหมด
ครับ
แต่มีแต่ผู้หญิงน่ะน้ำซี
อืม
เออผู้หญิงอย่างน้อยมีหญิงสองคนย่างมาใจสุดนักเรียน
อืม
สี่กับสี่หกแล้วห้วยห้าห้วยหก
เสื้อขาวแล้ว
เออมันก็มาคือเก่า
อืม
เออสี่หกมันบ่
นั่นแหล้ว
อืมสี่หกห้าหกนี่ล่ะล่ะ
นี่ว่ามันบอกเลขกัน
อืม
มันบอกหวย
ว่าความฝันเนาะพ่อเนาะอันนี้เป็นความฝันแก้ความฝันให้ฟังครับ
ในความฝันแก้ความฝันพ่อเนาะมาถามความฝันนะ
ครับ
ทักสิว่างเลย
อ่าอันนี้ก็ตีไปซื่อๆนี่ละว่าเพื่อนว่า
ตีเอา ท่านผู้ฟังผู้ชมได้ยินเราก็ตีเอาตัวไผสิว่าตัวใด
ครับ อันตีได้ก็ถูก
ครับ
ตีได้ก็ได้ก็ถูกตีบ่ได้ก็จักสิว่า
เท่าละ
ครับ
<laughs>
ได้แล้วเนาะ
เพิ่นแนวสิเว้าตัวติ
บทแนวสิเว้าท่านดอกคันมันสิแม่นวะคันบ่แม่นก็
อันนี้ก็คือความฝันเนาะยักสิแม่นว่าแม่นล่ะก็บ่มีผู้ใดฮู้เนาะพ่อเนาะเฮาฝันเฮาก็แก้ให้กันฟังจังซี่ล่ะ
ความฝันจักสิแม่นบ่เนาะบ่ฮู้เนาะ ผมรู้ผมก็ ป้อมาผู้เดียวท่านเออ
<laughs> ยาวผู้เดียวแล้วนี่
เออมันก็เปลี่ยนสั่นละพอเอ้ยเว้าแล้วก็ได้เนาะว่าเพิ่นว่าลูกเต้าก็มานำหาแนวทางให้เขาเจ้าซื่อๆดอกว่าเพิ่นว่าก็ได้เว้าก็เว้าไปเลี้ยงเลขแนวคนมักเนาะจักสิว่าจังไดผู้มานี่ก็มักอยู่บ่ค่อยคือกันนี่เลขก็ได้ก็สิมาทายถ้ำนี่ก็ได้
อืม อืม ต่างคนต่างมักคือว่าล่ะต่างคนต่างมัก
ก็บ่ นั่นแหล้วมากมาถามความฝันก็แก้ให้ฟังเลยเนาะจักสิว่างได้
ครับครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆอีพ่อเอ้ย
นี่แหละคือแนวทางคุณพ่อครับก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้
ครับขอบคุณคุณพ่อมากๆครับ
อืม ก็ยังสิมาอยู่ดีพ่อยังสิมาอยู่ดี
จ้อมือสิมาอีกอยู่ดิ
มันก็จ้าหรือว่าบ่แม่นบ่
มันยังบ่จ้อปานใดนี่หกกับวันที่ยี่สิบเก้า
ยังบ่คักปานใด
สามสิบ สามสิบเอ็ด สิมาเช้าวันที่หนึ่งผู้เด้ว่าไหม
เออมาเมื่อไรก็มา
อืม
หรือสิแรงวันที่สามสิบเอ็ดกับบ่จัก
เมื่อ อืม
แต่ระยะนี้
ครับ
ผู้เขาเจ้าเอาไปเขาเจ้าก็ซื้อเนี่ยบ่ฮู้บ่ซื้อก็บ่ฮู้จักบ่ว่าบ่ได้
ครับมันก็สิมี
เขาเจ้า
บอกเนาะ
ผู้
ซื้อ
ไปบ่มาเบิ่ง
ผู้เพิ่นลงทุน
งวดสิมาแต่เบิ่งคนสิถือหลายดินี่
มี
ถือบ่นายดอกเลขเงินนี่คน
อืมครับ
คนถือหลายเลขอยู่นี่
จักสิถือมาได้ไส
อืม
บ่รู้คือกัน
ครับ
เทิงสิว่าอยู่นี่คนก็สิได้หลายอยู่เพราะเพิ่นเห็นบ่คือกันนี่พ่อ
คนเห็นบ่คือกันแต่ละคนวาสนาไผมันเนาะ
อืมเพิ่นมาเพิ่นเห็นบ่คือกันครับวาสนาไผมันมา
อืม
ต้อง แต่ละคนก็เห็นบ่คือกันเนาะ
นี่
โชคไผมันมันคือเพิ่นว่าล่ะพ่อเอ้ย
นี่ก็บ่แม่น พระแม่นเจ้าพอสิมีศีลมีนั่นเนาะเพิ่นมาเกิดอยู่นำผู้ใดมาสัมภาษณ์ก็มาเบิ่งเอาโลดซั่นดอกบ่ได้ว่าเด้เนาะ
<laughs> ครับ ครับครับนั่นล่ะถูกต้องแล้วคุณพ่อ
ครับ
อืม
โอ้ย
บ่ได้อุปโลกขึ้นมาเนาะเพิ่นมาอยู่มาเห็นผู้ใดมาเบิ่งก็ว่าคือว่าจบว่างามก็บ่เป็น
แล้ว ครับ ครับมันบ่ได้อุปโลกขึ้นเพิ่นขึ้นมาเอง
เห็นนี่หลีเนาะติ
อืม
เป็นของของของจริงที่สัมผัสได้อันนี้
ผู้ใดเขามาก็ว่า
ปานแจ้งไว้
มากราบมาไหว้เด้อบ่ได้ว่าเด้อเนาะบ่ได้บังคับ
ครับผม
อืมว่าได้บังคับ
เนาะ มีผู้ใดมาก็มากราบมาไหว้จักสิว่าจั่งใดเนาะ
ครับ
ขันศรัทธาขันมีความเชื่อก็สิมากราบไหว้ก็บ่ว่ากันเนาะ
ถ้าก็มีความเชื่อก็มากราบ บ่ได้ว่า
ทุกอย่างมันอยู่ที่ความเชื่อกับศรัทธาตัวครับ
มีความเชื่อนั่นแหละมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็เห็นด้วยหูด้วยตาแล้วเพิ่นก็กราบก็ไหว้อยู่เด้อล่ะจักสิว่าจั่งใดเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
คนเฮาถ้ามีศรัทธามันนี่มันสิได้แล้วดิอิหยังก็ได้
ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับ
บ่ว่าแล้ว
ครับ
ศรัทธาแล้วก็ความเชื่อ
ครับ เมื่อมีศรัทธาแล้วก็สิมีความเชื่อบาดนี้
ครับ
มีความเชื่อแล้วก็มีศรัทธาเนี่ยมันก็เลยเกิดให้ได้โชคได้ลาภขึ้นมาตัวบาด
ครับ
ผู้เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็โอ้ยก็พูดเฒ่าๆก็ผมนี่ก็มีก็บ่เคยเห็นจักเที่ยสิเป็นคักปานนี้ก็ว่าเนาะ
ครับ
เพิ่นเลย ยาวไปผู้ใดก็เบิ่งกันนะว่าแม่นอีหลีบ่บ่
ครับ เอาขอบคุณพ่อหน่อยหลายครับมื้อนี้ก็ได้รบกวนแค่นี้แหละครับ
นะขอบคุณพ่อน้อยหลายๆพ่อ ครับผมขอบ
เห็นเป็นสอง
หนูเห็นเป็นเลขสองเลยลูกอยู่ตรงไหนลูกตรงไหน
เออเราเห็นเป็นเลขสองอ่ะเอาเอามาชี้หน่อยนะมาชี้หน่อย ปั๊บ
โอ
โอ้
ชัดเจนเลยนั่นนะ
ชัดเจนเลยครับ นี่ครับ
ชัดเจนชัดเจนสองชัดเจนเลยครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมสองชัดเจนครับหนูน้อยก็บอกเป็นสอง
หนูน้อยมาชี้
ข้างบนเป็นอะไรลูกข้างบนเป็นอะไรเห็นไหม
เลขสอง ตัวข้างบนเป็นเลขอะไรครับ ตัวข้างบน
ตัวข้างบนเห็นไหมแต่สองนี่ชัดเจนแล้วล่ะสองนี่ชัดเจนแล้ว
เนี่ยมันจะมีเออเออ มันอยู่หัวข้างบนเลขสองนี่เป็นตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยมามาดูตอนนี้ไม่หกก็ไม่หกก็ห้าแหละตรงนั้นน่ะตรงหัวเลขสองอ่ะ
ไม่หนูดูไม่รู้เรื่องเลย
เนี่ยเนี่ยมาดู
แล้วพี่ก็ดูยังไงเป็นเลขสองอ่ะ
ดูในกล้องก็ได้นะดูในกล้องก็ได้
มาซื้อๆได้บ่เห็นได้สิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมที่หนูน้อยเขาบอกเนี่ย
อืม
ดูในกล้องมันเห็นชัดเลยไหมสองนั่น
อันที่จริงเขาทายไปชัดๆที่เขา
สอง
นี่แหละนี่เนี่ยนั่นดูในกล้องมันจะชัด
ไม่เห็นเขาทายเขา
กล้องชัดเนาะ
ครับนั่นเห็นไหมสองนี่ชัดเจนเลย
แต่แต่ข้างบนนี้เป็นตัวไหนครับ
สอง
อืม
ตัวเลขเห็นเป็นตัวไหนข้างบน
พี่ว่าเป็นตัวอะไร
อะไรลูก
เนี่ยข้างบนบนบนหัวเลขสองเนี่ย
แต่ดูในกล่องมันเห็นชัดครับเห็นชัดอีหลีสอง สองนี่ชัดเลยบนบนบ่หากับหกอ่ะ
เนี่ยอ่าเลขสองชัดเนี่ย
เอาได้แล้วเราแค่นี้ก็พอแล้ว
ได้
อ่า
อันอยืนในกล่องให้งามเนาะลูกเพิ่นเนาะลูกพญานาคเพิ่น
ชัดเนาะคุณแม่เนาะ ครับชัดเจนชัดเจน
ให้งามเห็นเขาถ่าย
ชัดเจนแล้วครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมพอดี ลูกหลานมาเมื่อนี้ หนูน้อยเพิ่นก็เห็นเป็นเลขสองครับเห็นสองชัดเจนแล้วก็ วนๆไปแน่ก็เห็นเป็นเลขหาหรือจังไหนนี่แหละครับมันจังไหนพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์ไปนั่นเบิ่งครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ เพราะว่าก็บ่มีผู้ใดฮู้อันนี้เพียงแต่เป็นแนวทางเท่านั้นครับ ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางถ้าพี่น้องถูกใจก็อย่าลืมนะครับเด้อฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดรายการดีๆของทางช่องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ